แล้วใครติดต่อทางด้านอ้อยหน่อยว่า เท่าไหร่ อย่าเพิ่งวางพื้นนะครับอย่าเพิ่งวางพื้นนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะฉันวางพื้นเลยฉันอดเลย
ยกไว้ก่อนเดี๋ยวเขาห้ามวางเออ
ฮะท่านที่เปลี่ยนรองเท้าไปกรุณาเปลี่ยนคืนด้วยมองที่ตาของท่าน อ๋อรองเท้าจะบอกเอาไปถามอ้อยกล้วยก็อ้อยที่ว่ายังไง เออไปถามกล้วยก็อ้อยก่อน
โอ้ยผัวกูก็ใส่ไม่ได้ด้วยแล้วเกิดเขาไม่ใส่จะทำยังไงเนี่ย
เออ
ใส่ผัวหนูก็ใส่ไม่ได้แล้วหนูจะทำยังไงต่อไปเนี่ย
อภิพยายามพี่พยายามถามกล้วยก็อ้อยหน่อยว่ายังไง อย่างละคู่หรืออย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่งนะ อ่าคุณดอง คุณดองขาช่วยไปถ่าย กล้วยก็อ้อยหน่อยจ้า คุณดองช่วยนำอ่าเอาของไปถ่ายกล้วยก็อ้อยด้วยนะครับ อ่าคุณสุชินจับหน่อยเอาคุณเล็กนั่งเฉยเลย
จะเอาจริงเหรอ
ช่วยกันหน่อย
ขอยกดูหน่อยนะครับ
จริงจริงๆไม่โกหกจริงๆเอา
ขอขอส่งสินค้าขอสินค้าก่อน
เอา
ครับทางด้านกล้วยอ้อย
ไม่ต้องกลัวหรอก
ให้คุณโด่งไปจัดการที
เอา
นะครับจัดการเลยนะครับว่า
ทุกขวดมีมีน้ำ
เราจะถ่ายกันยังไง
โอ้โห
ก็คงจะเหมือนเหมือนกันทุกที่ไม่มีเปลี่ยนแปลง
เอาเอาเอากล้วย
น้ำปลาบอกว่าดูนะ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหม
ไป ตามตามไปเลยกล้วยเอา อาอยู่คู่นี้
อ่าได้ครับได้ครับ
อาเจ้าบ่าว
ได้เหล้ากินแล้ว
เจ้าบ่าวเจ้าขา
ไม่
เจ้าสาวเจ้าบ่าวมาคนเดียวเหรอคะเจ้าสาวไปไหนล่ะ
ได้แต่เหล้าอ่ะ เนี่ยผูกผูกไว้
ตามไปดูเจ้าสาวที